นมัสการครับผมพระอาจารย์ครับ
อ้าวเจริญพรคนมีโชคเอ้ามาจังได๋คือมาแต่ดึกมาแต่เช้าแต่มื้อนี้
โอ้ยงงเงี้ยวเงี้ยอยู่นี่ครับอาจารย์
บ่
ตีสี่ปลุกพระอาจารย์คือปลุกตะเดิกแต่ตีสี่วะนี่
เอานอนฝันดีว่าแต่เมื่อคืนนอนอยู่วัด
<laughs> โอ้ยฝันไปรับมาลอยจังไดบุครับ
บ่
ปกติคันนั่งสมาธิก่อนนอนจังซี่ปกติสิบ่ค่อยฝันนี่ครับ
นี่ฝันบ่
แต่ว่าเมื่อคืนฝัน
ฝันว่างเลยล่ะ คิดจะใครถามไผ
ฝันเอาผมสิมาถามอาจารย์เนี่ยถามสิถ้าถามผมครับ
ถามก่อนนอนวัดเป็นไงเมื่อคืน คืนวันพระนอนวัดคืนวันพระเป็นไง
ครับ จังว่า ฝันเห็นหมู่เก่าๆไหมครับตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ไหมครับอาจารย์ เขาสิมีพิธีจบการศึกษาว่าซั่น บัดนี้มีทั้งหมู่สมัย ไอ้เรียนราชภัฏมีทั้งหมู่สมัยเรียน มัธยม เขาให้เตรียมการว่าซั่น ถ้าไปงานพิธีจบการศึกษาว่าซั่น ทุกคนสิต้องมีโลโก้ โลโก้หยังว่าอาจารย์รู้จักบ่
โลโก้นี่
ให้มีโลโก้เบียร์ช้างติดหน้าเอิกพะนะ
โอ้ แม่นแล้วซั่น
บัดนี้ แต่ว่าเป็นโลโก้พิเศษว่าซั่นเป็นบ่แม่นรูปช้างเด้เป็นโลโก้ ไอ้อีหยังแบบ รางวัลอีหยังของไอ้นี่นี่ล่ะแต่ว่ามันสิเป็นระบุปีพร้อมว่าต้องเป็นปีนี้ปีนี้ว่าซั่นแต่ว่าจำบ่ได้ว่าปีอะไร
เป็นโลโก้พิเศษ
โลโก้พิเศษ
มันสิออกพิเศษรางวัล
เป็นอ๋อเดี๋ยวพิเศษเป็นโลโก้พิเศษวะนี่ ก็เลยพากันไปนำหาโลโก้ ผมไปหานำเก็บขวดเบิดคืนพระอาจารย์ แปลกวะ บาดนี้หมู่เขาได้หมดสุคนแล้วบาดนี้
เหลือเจ้าของ
เหลือแต่เจ้าของผู้เดียวบาดนี้นำหาขวดหมดคืนมื้อคืนน่ะ สิไปเอาโลโก้อยู่ขวดน่ะ
แสดงว่าสิได้นำพระอาจารย์นี่ล่ะ โลโก้
โลโก้ เอาก็วางสั่นครับ
เอาก็นำหาบ่ได้เนาะเขาได้หมดเนาะบัดนี้พระอาจารย์ก็เสี่ยงไว้พระอาจารย์สิให้ตัวบัดนี้
<laughs>
แม่นบ่ซั่นน่ะ
แปลกใจแต่ว่าบ่มีตัวเลขแต่ว่าสิ่งที่ไปตามหาเมื่อคืนนี่คือไปตามหาขวด
เห็นแล้ว มันพระอาจารย์นั่นน่ะ
บ่แม่นตามแบบหาตามหาบ่แม่นแบบ ตามธรรมดาทั่วไปที่พระอาจารย์ขี่รถไปทั่วโค้งทั่วเขตเลยไปร้านนั่นร้านนี่ร้านของเก่ากับไปร้านนั่นเพื่อที่จะไปนำหาขวดพระอาจารย์เพื่อที่จะไปหาโลโก้ที่เขาระบุเนี่ย
สรุปมาได้นำพระอาจารย์บ่ นะ ว่าได้กวนพระอาจารย์บ่
บ่ทันได้ซ้ำพระอาจารย์ปลุกก่อนครับ
บ่นั่นล่ะนั่นแสดงว่ากวดพระอาจารย์เดี๋ยวให้แล้วเลยปลุกมาเอาน่ะ
โอ้ยผมก็เงินผมก็ฝันแปลกคักแต่สันนี่ฝันบ่เป็นท่าหรอกครับฝันจังซี่ครับบ่ไอ้นั่น เอ้าบัดนี้พระอาจารย์ครับ เป็นจังไดคือปลุกเตือเด็กคือมีอีหยังคือว่าด่วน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 เป็นจังไดครับ
ด่วนหยังพระอาจารย์ก็ตื่นตีสี่ตลอดตัว
ติด
เอาตีสี่ตลอดตื่นตีสี่ก็มานั่งอยู่นี่ตลอดดิ
เอ้าสุกเทื่ออาจารย์คือบ่ ไปปลุกมาแต่ดึกจังซี่
โอ้ยกวนคนมีโชคตื่นมันนอนตื่นสวยตื่นสวยได้ไหม มันนอนน้ำพระก็ต้องตื่นคือพระตัว พระ อาจารย์พระตื่นตีสี่ก็ตื่นตีสี่ตัวนี้เปิดไฟป่านนี้ยังไม่อยากลุกอยู่วัน
<laughs> เออ เอาบัดนี้ เป็นยังไงครับพระอาจารย์
เป็นหยัง เป็นใครแล้วมาจากชัยภูมิท่านได้เศร้าเกียอยู่นี่
น้ำมูกก็ยังไหลอยู่บ่ทันเซา
เอาบอกง่ายๆมื้อนี้บ่อาจารย์บ่ไปบิณฑบาตในย่าน
ย่าน หมาตัวใหญ่ที่อยู่ในบ้านกลางบ้านตัวนั้นบ่ครับ
บ่
ฮะ
เพราะว่าหมู่บ้านขึ้นบ้านพระน่ะโอ้ยขี้มูกเรื่องกันนั่นน้ำมูกย่อยเรื่องกัน เสียงเปลี่ยนน่ะนำหมู่บ้านน่ะ
ครับ
บัดนี้ไม่ได้บอกไม่ออกว่าโอ้ขอบคุณจริงๆซึ่งไปออกย่านเพิ่นย่านเป็นนั่นก็เลยบอกจนบ่กล้าไปบิณฑบาตมื้อนี้
ย่านเป็นโควิด เป็นก็สิติดกันอยู่สองคนนี่แหละครับพระอาจารย์
ก็เท่านั้นแล้ว
โอ้บ่แม่น
มาจากชัยภูมิเหมือนกันเนาะ
ติดกันอยู่คนเดียวเนี่ยติดคน กับติดพระ
นะก็ได้บ่กล้าไปบิณฑบาต
ครับ
ได้บอกอาจารย์เพิ่นว่าไปบินรวดนะ ป้องกันก่อน
ครับ
คันมันเป็นยังว่ามันติดบ่แม่นติดผู้เดียวแล้วมันติดหลายเนาะมันบ่ล่ะ
ครับ
ไม่ได้ป้องกันไว้นะ
แต่ว่าบ่แม่นจังซั่นนี่ครับพระอาจารย์ ผมสะลึมสะลืออยู่เมื่อเช้านี่ตอนพระอาจารย์มา บอกว่าลุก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 กันคักแล้วคักแล้วอันคักแล้วนี่คืออีหยังคักครับพระอาจารย์
นี่ครับ
ยักแล้วผมได้ยินแว่วๆว่าคักแล้วคักแล้วอีหยังคักซั่นดิ
แม่งเมาเต็มหน้ากุฏิคักแล้ว
โอ้
เมาหลาย
แม่งเมา
ฝนตกเมื่อคืนตกเมื่อคืนตัว
แม่งเมานี่บ่ครับที่คักนะ โอ้ย ผมกลับไปนอนอีกคนได้สั่งครับคันแม่งเมาคัก
เนาะสิว่าจั่งใด
เอา
สิถามหยัง
นี่แหละค่าใจอันคำว่าคักแล้วนี่ผมบ่แม่นว่า
โอ้
บ่แม่นดอกบ่แม่นดอกแม่งเมาผม
นั่นแหละ คักแล้วก็ซุ่มอันโอ้ก็ซุ่มเก่าอันล่ะ
บ่เชื่อว่าแม่งเมา
จะเรียกปู่บอกกันล่ะ
เลขที่ปู่บอก
จะตกเก่าหันบ่มีหยังจะเปลี่ยนแปลงหรอก
บ่มีหยังเปลี่ยนแปลง
จังไดก็เอาตัวของปู่ไว้ก่อน
อืม บัดนี้
สรุปว่าอาจารย์ว่าจะสรุปให้นี่ล่ะ
โค้งสุดท้ายสรุปเลย
สรุปเลย
บัดนี้บ่สรุปอีกแล้ว
นอกจากคนคันคนไม่โชคเขามาวันคันไข่เขามาวัน มุ่งหวยออกรถนะคันเขามาหาในมื้อเช้าน่ะ
เช้าวันที่ 16 มื้อนี้ 13 14 15 16อีก3วัน
นั่นล่ะ เขามาเมื่อ
อันนี้คือถือว่าสรุปเป็นโค้งสุดท้ายไปเลยเพราะว่าคักแล้ว
พักแล้ว
บัดนี้เปลี่ยนนี่ครับบัดนี้พระอาจารย์
เปลี่ยนยัง
เปลี่ยนสมุดแล้วครับ
บ่เปลี่ยนก็เปลี่ยนตัวมาบอกกันยัง นี่ล่ะ ซ้ำนี่ล่ะ พิจารณาเอาโลด
บัดนี้ที่ว่าคักนี่อันใดคักครับพระอาจารย์ครับ
มันลงพระอาจารย์ขีดเส้นใต้นี่ ขีดสีแดงนี่
อันที่ขีดเส้นใต้นี่คืออันที่ว่าคักมันบ่ครับ เป็นจังไดครับปูมาว่าจังไดเมื่อคืน
เอ้าพระอาจารย์ประกาศอยู่ว่ามืองานนี่
บ่ที่ครับอาจารย์การที่ว่าคักแล้วคักแล้วนี่แสดงว่าเมื่อคืนนี่ต้องมีหยังล่ะคืนวันพระนี่
มันมีหยังหรอกอันนั้นล่ะคักแล้วล่ะคักที่ขีดให้นั่นล่ะ
โอ้คาใจเด้บาดนี้ผมว่าคันเป็นจังซี่นี่ FC ผู้เพิ่นรับฟังอยู่เพิ่นก็สิคาใจคือกันที่ครับอาจารย์
มันจะไปคาใจหยังแต่ว่ามันฟังแต่ที่แรกแล้วนี่
กะอันนั้นก็ตั้งแต่หลายมื้อแล้วเนาะแต่ว่าอันที่ คักๆมื้อคืนนี่ ต้องมีหยังสักอย่างหนึ่งพระอาจารย์จังค่อยว่าคักแล้ว
เอ้า
อย่าว่าแม่งเมามาหลายอีกเลยครับ
ก็ประกาศพระอาจารย์ประกาศว่าอะไรมื้อ
909 927
มันก็แม่นบ่ซั่น
ที่ประกาศในมืองานบวงสรวงมือก่อนนี่ครับ
นี่ล่ะเพิ่นบ่ให้ประกาศมื้องานก็เท่านั้นตัวสิไปมีมันสิไปหยังหลายก็เราก็เรียก
แต่ว่า909ครับ297คืออยู่พลหม่องครับบัด
ก็แล้วแต่เพิ่นนั้นเพิ่นได้จำเอาอันนี้ เพิ่นคือจังหวัดบางนึงหั่นน่ะ
ครับผม
บัดนี้บ่มีคนเล่นตัวทั้งหน้าจังซี่นะ
โอ้ เพิ่นบ่จับตัวทั้งหน้า งวดที่ผ่านมา910
040
040
เพิ่นไปเอาแต่เน้นแต่040
เน้น040เพราะว่าเพิ่นบ่มักเลข910ครับ
นั่นน่ะ
แต่ว่าถ้า
แต่คนก็ลืมเขาก็ว่า เอาแต่ทั้งหลังมันมา
ครับ เพราะว่าแต่ว่าถ้าบอกว่า019 040นี่คนสิมักข้างหน้าถึงข้างหลัง
ใช่เขาก็
เดี๋ยว
นั่นเห็นตัวนอกเขาสิเป็นปานนั้นเขาสิเก่งปานนั้น เนี่ยว่าแค่ความฝัน เพิ่นให้จังซั่นก็ต้องเขียนจังซั่นตัว
ก็ เอาอันนี้ผมก็ว่าไปแต่ละผมเข้าใจอยู่เพราะว่าจังไดปู่เพิ่นก็บอกตรงๆบ่ได้ดอกครับมันผิดศีลเพิ่นเพิ่นก็สิตั้งแต่เพิ่นยื่นกระดาษให้ เพิ่นก็ยังบ่ว่าหยังเนาะเพิ่นบอกเอาไปโลดแม่นบ่ซั่นครับ
ก็ยัง แล้วพระอาจารย์ให้ว่าสิบ่เอาตัวงวดว่านึง
ครับ ตั้งแต่เพิ่นเอากุ้งมาให้เพิ่นก็ยังเอามาเพิ่นก็ยังบ่บอกหยังเอาไปเพิ่นก็บอกว่าจังซี่ซื่อๆครับ
เพิ่นก็โยนหัวเนาะ
เอากุ้งเน่ามาให้ก็ได้ ปานนี้รอบนี้ ปู่บ่ได้เอาหยังให้แต่ปู่มาเขียนใส่ดินก่อน
อืม อืม
มือที่แรก นะครับ198กับ78ที่จริง ขึ้นแรกนี่เลข1บ่ชัดหรอกคล้ายๆจะเป็นเลข7หรือเลข1แล้วก็เลข8ก็บ่ชัดคล้ายๆจะเป็นเลข0กับเลข8นะครับแต่ว่าขึ้นที่2เลข8จังค่อยชัด
อืม
78นี่แต่ว่าตัวที่198ปู่บ่ได้มาเขียนย้ำ
บ่
ตัวที่มาเขียนย้ำคือ78
อืม
มานี่
84นั่น มันคนไม่กระซิบใส่หู
เสียงกระซิบ84ล่างเด้อ48มื้อนั้น
4884นั่นล่ะ
4884ล่างเด้อสิมาเสียงมากระซิบ แต่บาดนี้ เลขปู่ตาปะขาว
อืม
ปู่ตาปะขาวมานี่เพิ่นเขียนให้หรือเพิ่นบอก ครับพระอาจารย์ครับ
เพราะว่าหลังๆมาเนี่ยปู่ตาบะขาวเริ่มจะออกแล้วเริ่มจะออกมาแล้ว เมื่อกี้ปู่ตาบะขาวเพิ่นเงียบดิ
ครับ
สังเกตบ่ตะกี้ปู่ตาบะขาวสิบ่มีดิ
แม่นครับแต่ก่อนปู่ตาปะขาวบ่ออกมาเลยแต่
อืม อืม
860ปู่ตาปะขาว งวดที่ผ่านมานี่มาวันสุดท้าย685
อืม
นะครับ685รอบนี้ปู่ตาปะขาวมาไวอยู่
อืม
นะครับปู่ตาปะขาวมาไว909 ปู่ตาปะขาวมา
อืม
ที่จริงถ้าผมเข้าใจว่าผิดนี่297กับ909นี่ เป็นตัวที่ปู่ตาปะขาวเขียนให้ถึกบ่ครับ
เออ
<laughs> นะว่าผมต้องเว้าสู่ FC เพิ่นฟังอย่างน้อยนี่ครับอาจารย์ครับ
เออนั่นล่ะอืม
นะครับ297กับ909นี่เป็นตัวที่ปู่ตาปะขาวเขียนให้แต่ว่ากับบ่ฮู้ว่า สิจังไดแต่ว่ามีเสียงกระซิบว่า84นี่ละ48นี่ล่าง48 84นี่ล่าง นะครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิบังจังไดก็บ่ฮู้คือกันล่ะเพราะว่าจังไดเพิ่นก็คือสิบ่ตรงๆดอก
อืม
ตั้งแต่685เพิ่นก็ยังเอา8มาบัง
อืม
ตรงกลาง แม่นบ่ครับ
อืม
เอาจังไดกะ ตอนนี้ครับ ปูพุ่มผู้ใหญ่กับปูตะปะขาว มา พี่นางฟ้าบ่มาแล้ว
มันมีแล้วมาเห็นแล้ว
นะครับ หลังจากที่ปูตะปะขาวมา พี่นางฟ้านี่คือนางฟ้านี่เพิ่นบ่ได้มาแล้วบาดนี้ นะครับ โอ้ผมดีใจดอกปูตาปะขาวเริ่มออกเริ่มมาแล้วอ๋อมีช่วงนั้นเด้ครับที่ว่าปูตาปะขาวเพิ่นป่วย มีอยู่ช่วงหนึ่งก่อนหน้านั้นช่วงตั้งแต่เขาพรรษามา
เพิ่นบ่สำบาย
บ่เพิ่นป่วยปูตาปะขาวบ่สำบาย
มีคนฝัน
ครับ
ฝันเห็นว่า ป่วยเบิ่งกันแน่เห็นนะ
ครับ
ว่าเพิ่นป่วยนอนอยู่ในหม่องข้างน้ำสาง
ครับ
ข้างน้ำ
ข้างสร้างเก่า
ข้างก็
ครับสร้างเก่าสร้างตั้งแต่เก่าแก่ตั้งแต่ ปู่ย่าตายายมา
โอ้ยสร้างนี่เป็นสร้างกระโดดแล้ว
ครับ
ตั้งแต่พระอาจารย์ ตอนนี้เกิด
ผมเกิดมาผมก็เห็นเลยครับสร้างอันนี้น้ำสร้าง บ่อเนาะบ่อน้ำถ้าเป็นภาษาไทยคือบ่อน้ำครับบ่อน้ำสมัยโบราณเกิดมาคือเห็นเลยแต่ก่อนก็ เป็นน้ำกินน้ำใส่ นะครับ ยังได้มาหาบน้ำอยู่ตะกี้
แต่โชควันนี้สิให้คนมีโชคบูรณะอยู่
น้ำสร้างนี่บ่ครับ
ว่าที่ดูดหลายเที่ยวได้ดูดแล้วก็เฮ็ดสิเฮ็ดหลังคา กันนั่น นี่ก็ฝน
ก็หมากไม้ไอ้ใบไม้
ใบไม้กับอัน กระท้อนบ่ มันมีต้นกระท้อนอยู่
ครับ ต้นกระท้อนอยู่หั่นเทิงใบเทิงผลรวงลง
เพราะว่าถ้าสูบออกดีๆนี่น้ำมันจะใสจะดี
ครับ
ตะกี้เป็นน้ำมัน ก็ว่าบ่อนี่ เป็นของกัน บ่อ ใส่น้ำกินน้ำดื่มน้ำใส่ของหมู่บ้านเฮานี่ตะกี้อะ
ครับ
บ่อนี่
เอาจังใดกะวันนี้ก็ให้
โอเคตัวเนาะแม่นบ่
ได้
ถ้าโชคถ้ามัน
ครับผม
เออ
แต่ว่าคันสิให้ผมลงไปฮื้อผมลงบ่ได้ดิครับ
บ่แม่น คือว่าเฮาอัน บ่แม่นให้ฮื้อเนี่ยมันสิไม่สูบบ่ได้สูบหรอกแต่ว่าเฮาไปเฮ็ดเป็นหลังคานะ
ครับ
เฮ็ดเป็นโครงหลังคาเฮ็ดก็สิเฮ็ดอันนั้นเนี่ยอ้อมไว้
อนุรักษ์ไว้ ที่จริงสามารถมาตักน้ำไปดื่มไปกินได้สำหรับบ่อน้ำบ่อนี้ถ้าบูรณะดีๆเสร็จปุ๊บสามารถทำเป็นน้ำดื่มได้เลยครับ
โอ้ยแถวนี้ก็ดีว่ามีบ้าน เฮานี่ล่ะที่มีอยู่
ครับ
ที่เหลืออยู่ ของอยู่แท่งสีมันก็ถมแล้ว
เพิ่นถมหมดแล้ว ครับ เอากสรุป ตัวเลข หรืออ๋อสรุปความฝัน 16 พฤษภาคม 2566เนาะครับเนาะให้เป็นแค่แนวทาง นะครับอาจารย์เนาะ ต้องงวด เลขต้องงวดนี่คือเป็นเลขของปูพุ่มใหญ่ <coughs> นะครับส่วนเลขชอบพิเศษครับ ส่วนเลขชอบพิเศษเป็น ให้ว่า297 84 909แล้วก็90เนี่ยเป็นของปูตาผาขาวนะครับ อาจจะมาบนทั้งบนทั้งล่างก็ได้หรืออาจจะมาเฉพาะบนหรืออาจจะมาเฉพาะล่างหรืออาจจะไม่มาเลยก็ได้
เป็นแค่ความฝัน
นะครับ นะครับเป็นเพียงความฝันนะครับกะถ้ามักกะจับ ถ้าบ่ชอบกะผ่านไป
เออ มันก็มีแค่นี้แหละ
ครับ
เพราะว่ามันก็บ่เห็นเปลี่ยนจักเที่ยนี่หรอก
ครับผม
แต่ว่าแปลกๆหลังๆมานี่แล้วเขียนให้ตั้ง6ตัวแต่ว่าเว้นวรรคนี่สิเนาะ
กะ
เขียนให้6ตัวแล้วเว้นวรรคจังซี่นะ
ครับ
วันเสาร์วันที่1ตรงๆก็บ่ให้จักเที่ยซั่นเนาะ
<laughs> เพิ่นเขียนให้6ตัว แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ปู่ภูมินี่ครับเขียนให้6ตัวแม่นบ่
อืม
แต่งวดนี้ปู่ตาปะขาวเขียนให้6ตัว909อยู่ทั้งหน้า297อยู่ทั้งหลัง
อืม
นะครับของปู่ตาปะขาว909 297 297 909 297นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นปู่ก็มากระซิบอีกว่า
เพิ่นนั่นบอก
18ล่างเด้อ
เพิ่นบอกจะโดนนั่นล่ะตัวนี้แต่ว่าบอกว่าเมื่องานจังเบ้าจังประกาศนี่นะ
ตัว909เพิ่นบอกว่ามื้องานจังค่อยประกาศเด้อ909นี่พระอาจารย์ก็เลยเขียน297เป็นเลขชอบพิเศษไปก่อน
เออ
ครับก็เลยบ่ได้เล่าความฝันตอนแรกผมก็ยังงงเลยว่า297มาแต่ไสพระอาจารย์ก็บ่ยอมบอกจักเทื่อนะครับหัวก็ฮู้มื้อก่อนนี่เนาะที่มาลงมื้อก่อนนี่ตัวมื้อก่อนมื้องานนั่นล่ะ
เออ ก็สิอยากฮู้ทุกเรื่องเลยแม่เนาะ
อุพระอาจารย์ต้องเคลียร์ดิครับ
โอ้ก็จะเครียดโพดเลยเนาะ อันไหนก็นี่ก็ให้เก็บไว้ในตัว
ตอนนั้นในค่าใจนี่ผมมันเป็นตะงิดตะงิดอยู่มันเป็นบ่คักใจเป็นอยากฮู้จังซี่ไหมมันก็เลย
จักหน่อยจะได้ว่านกพิราบฮ้องบอกอีกหน่อย <laughs> ก็จะคู่แต่นกพิราบฮ้องบอกอยู่ว่าอยู่นั่นแหละ
เอาโอเคครับผมวันนี้ก็ที่รบกวนว่าอาจารย์ซ้ำนี้ได้ป่ะตอนนี้ก็แจ้งแล้วครับตอนนี้แจ้งแล้วนะครับผมก็สิได้เข้าบ้านครับบ้านนี้
เออก็เข้าเมียนเสียเมียนของเลย
ครับผม
กวาดเมียนของแล้วก็กวาดเช็ดถูพื้นถูหยังก่อนจังเข้าเมียนตัวไม่ใช่อาจารย์เช็ดบ่ ไม่อาจารย์ถูบ่
ครับผม
เอาสั้นละ
ครับผมสาธุ
สาธุสาธุเจริญพร